แกงเห็ดครับแกง
สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องภูผาชัยชาแนล
เอาหม้อว่างแล้ว มาหม้อว่างแล้ว
ข้างแล้ว
มาตุ่มมาโฮมข้าวเหนียวกันครับ
ข้างเห็ดเหรอ
ใส่ย่า
สวัสดีค่ะช่องพิลาวัน
นะฮะ
ตอนไหนมาเนี่ย
Channel
มาตุ่มมาโฮมข้าวเหนียวครับ
อ้าวไปตอน
ที่
ไม่เห็นเลย
ที่
ครัวกลางก็ไฟดับแล้วนะคะ
เนี่ย
อ่ะ
โอ้หอน
ยาชีก็
มาเลย เลย
ทำหุงข้าวทั้งๆที่มืดๆนะคะ
ตอนกินคงจะไม่ได้ถ่ายแล้วครับ
โอ้หอนออกหอดฟ้าเลย
ถ่ายตอนทำนี่แหละครับเพราะว่าหลังจากทำแล้วก็จกตากันไปไม่มี
จบตาไป
นี่ครับ นี่ครับเห็ด
นู่นไงในหม้อนู่น
ฮะ
นู่น
เห็ดครับเห็ด
เห็ดอะไร
เห็ดละโงก
เห็ดละโงก
แกงแบบนี้เลยเนาะ
นี่อ่ะ
เออ
มันมันมองในนี้เหมือนไข่เลยเนาะ
ฮะ
อืม
เนาะ
นึกไข่แดง
เออเหมือนไข่แดงเลยว้า
เห็ดเห็ดละโงกครับ
มามา มาดูกัน
ทำไมถึงชื่อเห็ดละโงก
อืม
มันชะโงกไง
มันชะโงกออก
หน้ามันชะโงกขึ้นมาจากที่ดินไง
มานำสะโงก
ถามจริงเรื่องจริงเหรอ
ใช่มันโงกขึ้นมาไง
อ๋อ
โงกคืองวกนั่นแหละ มันขึ้นมาโงก
เป็นเป็นเป็นภาษา
วันนี้ลุงจิมมา
โงก
ภาษาพื้นบ้าน
ไฟฟ้าดับเลยขนาดฝน
ภาษาพื้นบ้าน
เออผมคนไฟ
ตกแรงขนาดไหนก็ยังไม่ดับ
ผมคนไฟ
เพราะว่าเพราะว่าไฟลุงจิมมันแรงเลยทำให้ไฟที่นี่มันอ่อน
ไฟไม่แรงไง เอาแกงเห็ดทำไมไม่ใส่น้ำเลยอ่ะ
ใส่อยู่
ใส่
นั่นดี
น้ำเห็ดมันก็จะออกอีก
ไหน โอ้โหน่ากินมากเลยขนาดยังไม่สุกนั่นเลยครับ
ครับ ตอนนี้ก็พากันครับเพราะว่าไม่เคยเห็นเห็ดครับ
ไม่เคยจริง
ไม่แล้วทำไมทำไม
โดยเฉพาะลุงจิม
ๆฮะ
ทำไฟ
นะ พบตุ่นไปเรื่อยๆ
เอา
แม่นบอ ต้มปะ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 ไปเลย
ตอนนี้เราก็มาดูที่ครัวกลาง
กำลัง
คือ
เกิดชุลมุน
กำลังแล้ว
ที่ยืนนะไม่ใช่ยืนอะไรครับไม่ใช่มายืนดูนะ
รอกิน
เมื่อไหร่มันจะสุก เออที่รอน่ะ
รอกิน
รอกิน
รอ
ลุงไปเห็ดไปกกอก ลุงไปกกอกมาตั้งหลายวันไม่ได้กินบ่
ไปเห็ด
ผมไปที่ไหนกบ
ทำไมอ่ะ
ผมไปมุก
มุกดาหาร
ไปมุก
เอ้ยเห็นอยู่อ่ะ
นี่
ผมผมไม่ได้มีภรรยาอยู่กกอก
ตามก้นลุง
นะครับตอนนี้ไฟดับยุงก็ออกครับ เอฟ ซี นี่ครับโอ้บรรยากาศเลยนะเนี่ย นะครับ อันนี้บรรยากาศยามหลังฝนตกนะครับที่โคกหนองนาโอ้โหสวยงามมากเลยท้องฟ้า นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน โอ้ยุงเยอะนะครับยุงเยอะมากๆเลยคันคันคัน ยุงฝนตกแล้วยุงออก คันมาก บึ้มบั้มกับฝนฝนฟ้าฝนตกครับนะ ดีจ้า ฝนตก นะครับฝนตก ฝนตกไฟก็ดับ ฝนตกไฟก็ดับแล้ว
อะไรอ่ะ
ใส่ปลาร้าแล้วก็ใส่ผงนัวแล้วก็เกลือแล้วก็ตามด้วย
ถ่ายดูให้ย่าหน่อย
พริกพริก
ผัก
สงสารคน
พริก
แค่
ไม่
ถ่ายทั้งถ่าย
นั้นน่ะเหรอ
ไม่ใช่ขาดอีกอย่างหนึ่ง
ใส่ใส่
แต่ว่าย่าทำแกงเห็ดไม่เป็นขาดอย่างหนึ่ง
ฮะ
อือหือ
ใส่ใจ
ขาดใจบอก
มีเรื่องอะไรกันนะ
ไม่ใส่หม้อฮะ
ใส่หม้อถ้า
โอ้โหใส่
ถ้า
ขาดหม้อ
กระทะก็ได้
ไม่ได้เพราะว่ากระทะไม่ว่าง
เอ้ย
ถ้าถ้าไม่ใส่หม้อนี่
เนี่ยเขาก็ใส่หม้อเห็นไหมล่ะเขาใส่กระทะอย่างใส่หม้อเห็นไหมเนี่ย
เอ้ ย
อืมเอาทำเอาเอาเอาอันนั้นอะไรอ่ะ
ถ้าวันไหนไม่มี <laughs> ปลาร้า
ปลาร้าปลาแหลก
อ๋อ อ๋อร่อนแบบนี้เหรอ
ใช่
ปลาร้า
โอ้มึงจะเห็นนะเนี่ย
ใส่ปลาร้าเขาต้องกรองแบบนี้
นี่ผักอะไรนะ
โอ้แต่กองกองไม่ให้มันมี
แหละ
อันนี้ใส่ตอนไหนเนี่ย
ไม่ให้มันมีกาก
ไม่ใบแมงลักใส่ตอนไหนย่า
ใส่ตอนที่จะเราจะปรุง
โอ้
บาดอีพออีแม่โคตร
ตอนแรกตอนแรกคิดว่าเป็นเห็ดแล้วนะ
เห็ด ผมก็ว่าอยู่ก็ตักเห็ดออกมา
แสดงว่าแสดงว่าหยิบหยิบ
กระเทียมกระเทียมมันมาจากไหนเราก็ได้ใส่
เดี๋ยวแสดงว่าหยิบอะไรใส่หม้อมั่งก่อน
ล้างกระดิ่งสองต้นกับปลาร้า
เดี๋ยว
แมนบอ
ใส่ไม่หล่นมาใส่ตอนไหน
ผมผมชักไม่มั่นใจแล้วเนี่ย
ไปในบ้าน ไปในบ้าน
ทำไม
หยิบอะไรใส่หม้อมั่ง
ลุงจิม ลุงจิมเห็นแล้วบอ
ใส่เมื่อบาทอีกบอก
เป็นอะไร
กระเทียม <laughs> เป็นหัวเลย
นี่กระเทียมเป็นหัวเลยเหรอ
กระเทียมเป็นหัวเลย คิดว่าเป็นเห็ดที่ยังไม่ได้
ฮะ
โอ้
ผ่า
ย่าเหรอย่า
ย ญาติต่างมาว่าใครเอาใส่เป็นหัวเลยพนา
เออ
โอ้ย
นี่อีกเหรอ
กินมากเลยไม่หมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูดีๆ
โอ้ย
รสชาติจะเป็นยังไง
นี่นะครับก็ พา เอฟ ซี อ่ะนะครับเดี๋ยวเราไปขับรถดูบรรยากาศ บรรยากาศหลังฝนตกก่อนตอนนี้ไฟดับหมดนะครับโคกหนองนา ไป เดี๋ยวเราขับรถดู ดูรอบๆองค์ปู่ก่อนเป็นยังไงตอนนี้ลุงป้าก็มาถึงแล้วทุกคนก็มาครบกันหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นลุงจิม นะชิดปากแปร นะครับลุงป้านะครับแล้วก็แอดมิน นะทุกคนก็กลับมาถึง เรียบร้อย นะครับกลับมาถึงเรียบร้อยแล้วเราก็ มา เอ่อหลังจากฝนตกนะครับก็ขับรถดูก่อน นะครับขับรถดู นะครับวันพรุ่งนี้วันเสาร์นะครับก็จะมีงานลำ นะครับลำหกสิบนางลำเลยนะ เห็นแอดมินแจ้งใน เห็นแอดมินแจ้งมานะครับว่ามีลำหกสิบนางลำเยอะมากๆนะครับ ลำของ เอฟ ซี นะครับท่านให้ลำหกสิบนางลำพรุ่งนี้เย็น นะครับพรุ่งนี้เย็น ตอนนี้ทุกคนก็กลับหมดแล้วนะ กลับหมดนะเราก็เลยมาขับรถดูบรรยากาศ วันนี้ไม่ได้ไปหาปลาปลาปลาเข็ง ไม่ได้ไปดูเลยวันนี้ นะครับเพราะไม่ดูปลาเข็งปลาเข็งเกยตื้นนะครับไม่ได้ไปดู บรรยากาศฝนตกนะครับตกทุลักทุเล นะฮะ ฝนตกไฟดับพี่น้องเอ้ยฝนตกอะไฟไม่ดับแต่ฝนหยุดตกละไฟดับ นะครับจำปาดง นะครับ ก็ได้ขับ เอฟ ซี พาขับรถดูบรรยากาศต่างๆนานาที่โคกหนองนายามค่ำคืน นะครับหลังจากนี้ก็ ข้าวเหนียวจิ้มไข่กินแล้วก็ นอน นะครับนอนแต่หัวค่ำพรุ่งนี้ก็จะตื่นแต่เช้า นะครับวันนี้ก็ได้ไปโฉนดมาเรียบร้อยแล้วโฉนดที่นะครับสี่ไร่ได้โฉนดออกมาเรียบร้อย นะ หลังจากที่เราไปขับรถรอบเสร็จแล้วเราก็กลับมาอีกที่เดิมครับ
มาดูเลยเขาใส่ยอด
ฮะ
แมงลัก ยอดบวบและผักออบแอบ
ผักออบแอบ
เหมือนกบร้องกบแอบ
ผักเอียงครับผักออบแอบโอ้ยยุงกัดผมอ่ะ
มันส้ม
มันเห็นขาขาวๆอะไรนี่มันกัดแม่
ผักที่ ส้มมันมันรสชาติมันจะส้มออกแบบ
บ่
จ้า
โอ้ยุงคือหลายแค่นะ
แล้วก็ผักมะถั่วผักอะไรนี่ก็มันจะหอม ผักมะผักแมงลักก็หอม
อืม
วันอาทิตย์ไปบ้านสาปานคงจะได้กินแกงเห็ด
โอเคนะคะ คลิปนี้ก็แกงเห็ด
จ้า
นะ
ของย่าอาชีนะคะดูท่าทางน่าจะอร่อยนะคะ
ครับ
เอฟ ซี
ครับ
ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะขอบคุณทุกท่านอย่างสูงนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะ
รอชมครับ
อ่า
อุ้ยเดือดปุบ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 เลย
กระโดดได้ไหม
แบบนี้ให้ให้ไฟมันเสมอ
กระโดดได้ไหม
อืม โอเคนะครับ เอฟ ซี ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านมาก
คลิปนี้
สวัสดีครับ
ก็ขอปิดคลิป
ฮะ